สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักแรกกันยายน 2025 หรือว่า 1 ถึง 15 กันยา 2025 นั่นเอง โดยแน่นอนว่าคลิปเป็นแรนดอมเป็นแบบสุ่ม ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นเลยนะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อกดเข้ามาดูแล้วคลิปนี้ใช่ของคุณนะคะ ขอเริ่มจากลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขากันสักหน่อยนะคะ ลัคนาราศีที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ มีชาวกรกฎ มีชาวกุมนะคะ มีชาววันจันทร์นะคะ มีชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎ มีน พิจิกนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เพราะฉะนั้นโดดเด่นที่สุดเลยนะ จะเป็นชาวธาตุน้ำนะ กรกฎ พิจิก มีน โดดเด่นที่สุดนะคะ เนาะรองลงมานะคะ ขออนุญาตเป็นชาวธาตุไฟแล้วกันนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อันที่จริงชาวธาตุดินด้วยก็ได้นะชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันประมาณนี้แล้วกันเนาะที่โดดเด่นนะคะ แต่แบบโดดเด่นที่สุดนะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โอเคนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนความสัมพันธ์นี้ออมมองเห็นแล้วโดดเด่นที่สุดเลย เป็นความสัมพันธ์รักซ่อนเร้น หรือแอบรักแอบชอบหรือเปล่า นะความสัมพันธ์ที่อยู่ในมุมมืดบุบอับแอบคบกันนะคะ แอบแซบแอบคบกันแอบกินกัน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเงินผลประโยชน์ แล้วก็แอบรักแอบชอบหรือไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ทั้งไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก นะคะ และเป็นไปได้ทั้งเปิดเผยความรู้สึกกันแล้ว แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้เปิดเผยนะคะ แล้วก็โดดเด่นแบบเรื่องการเรื่องงานนำพามา หรือว่าเรื่องการเงินการลงทุนผลประโยชน์นำพามาด้วยนะคะ ดูทรงถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินน่ะดูแล้วปล่อยกันไปไม่ได้ หรือว่ามันมีความหวังนะคะ มันมีความหวังว่าเรื่องงานเรื่องเงินมันจะเป็นอะไรที่แบบจะสมหวังสมปรารถนาอะไรหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็เลยมีพลังงานในเชิงอยากจะพยายามไม่ได้อยากจะสูญเสียไปนะ เพราะว่าต้องรักษาไว้ซึ่งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยแต่บางเคสพยายามรักษากันไว้เพราะเรื่องเซ็กส์18บวกนะคะเป็นเซ็กส์18บวกอะไรก็เลยแบบ ไม่ยังไม่อยากเสียไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่อยากปล่อยไปอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ แล้วก็ เป็นไปได้นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ก็มีเรื่องราวสะบักสะบอมกันมาเช่นกันเนาะ นะคะ มีเรื่องราวแบบไม่แน่ใจเป็นเรื่องเงินหรือเปล่านะคะ หรือว่าเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีประสบการณ์ระหว่างกันที่แบบไม่ค่อยไว้ใจหรือว่ายังระแวงระแวงอยู่อะไรเงี้ยสถานการณ์คบซ้อนหรอก็ทำให้ไม่ไว้ใจระแวงได้นะคะเนาะหรือว่าเรื่องการเงินการลงทุนที่ยังแบบไปดูไม่ไว้ใจอะไรเงี้ยก็เช่นก็สามารถทำให้ระแวงได้เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ แต่เนื่องจากเนาะมันมี the star เนี่ย ความผูกพันความที่แบบเป็นสเปคก็ได้นะ บางทีมันเป็นสเปค เป็นความผูกพัน เป็นความหลงไหล ความชอบในรูปร่างหน้าตาเนี่ย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไม่อยากสูญเสียไปก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าโดดเด่นที่สุดเลยคือความสัมพันธ์ ลึกลับซับซ้อนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้เปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบอันนี้โดดเด่นมากๆนะคะ เนาะรองลงมาก็คือการคบซ้อนนั่นเองนะทุกคนนะการคบซ้อน ลองดูซิว่าพลังงานตรงไหมนะคะ ถ้าเกิดพลังงานหลักตรงสัก 60% ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลย แต่ถ้ามันครึ่งๆกลางๆ มันไม่ค่อยแม่น มันไม่ค่อยใช่นะคะ อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ จะดูต่อหรือไม่ดูอันนี้แล้วแต่เลยเนาะ เอาล่ะอมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องเทียนนะคะ เดี๋ยวจะมีการจุดเทียนนะคะ วันที่ 28 สิงหา 2025 นะคะ จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้เสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พุทธคุณสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวเราไม่มีอย่างแน่นอน 1,000,000%นะคะ ผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคล เพราะว่าต้องอิงกับบุญกรรมของเรานะคะ และอิงอยู่กับบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างกันกับคู่กรณี เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จึงไม่ได้ตายตัวไม่ได้เหมือนกันทุกๆคนเนาะไม่ใช่ดำไม่ใช่เทานะอย่าลืมนะ มันไม่ใช่สาย dark นะทุกคนเป็นสายแบบสายบุญสายสว่างอะนะคะ เนาะใครสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ขอรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะคะ รวมไปถึงการจองคิวดูดวงกับออม แล้วก็ช่องทางในการ support สนับสนุนนะคะ ส่วนบ้านดำต่อๆนะคะ ก็หลังบ้านหลังไมค์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้ปักแรกกันยา 2025 นะ ไม่ชัดเจนธาตุดินจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ปักแรกกันยานะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินออมมองว่าน่าจะยัง support อะไรกันอยู่นะคะ ความเป็นเจ๊ดันป่าดัน การสนับสนุนอุดหนุนกันนะคะ การให้กำลังใจกัน หรือว่าความผูกพันที่พวกคุณมีอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้ว อาจจะยังมีการแบบ ยังต้องการที่จะเขาเรียกว่ารอดูความคืบหน้าการงอกเงยนะคะของความสัมพันธ์นะคะหรือว่ามีการรอดูความงอกเงยของผลประโยชน์ก็ได้ถ้ากรณีพวกคุณร่วมงานร่วมเรียนหรือว่ามีเรื่องเงินร่วมกันแล้วก็คือออกแนวเราก็ไปกันต่อด้วยเรื่องของ งานเงินผลประโยชน์การเรียนเหล่านั้นนะคะซึ่ง ดูแล้วพวกเราข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องนั้นแล้วแบบเอ้ยมันจะเจริญมันจะสำเร็จได้เราก็ support หรือว่าเราก็มีใจให้กันที่เราจะทำสิ่งเหล่านั้นอะไรเงี้ยเพื่อที่จะสำเร็จร่วมกันอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะยังมีการรอดู สถานการณ์ไปก่อนนะคะโดยที่เอามองว่าเป็นไปได้ว่าไม่ได้ให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะคือมันอาจจะเป็นในเชิงแบบ ใส่หน้ากากเข้าหากันบ้างไม่ได้เป็นตัวของตัวเองบ้างหรือว่าไม่ได้แสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราเป็นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีคนยังไม่พร้อมที่จะมารักกันมันมีคนแบบ ยังเหม็นเบื่อความรักอยู่ยังไม่ได้อยากสนใจเรื่องความรักมากกว่าเรื่องการเงินการทองอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ก็เลยทำให้ออมมองว่าแม้ว่าพวกคุณจะรู้สึกต่อกันนะในเชิงความผูกพันในเชิงความรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็อาจจะนะคะคือไม่ได้เอาเรื่องความรักมาเป็นสาระขนาดนั้นเนาะ นะคะก็เลย น่าจะยังดูกันไปนะคะดูกันไปว่ามันจะไปออกดอกออกผลยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเรื่องการอยากเอาชนะกันออมก็เห็นนะ มันมีพลังงานในเชิงดื้อดึงไม่ยอมแล้วก็มีทิฐิมานะอยากเอาชนะ นะคะออมมองว่าไอ้ตรงที่พวกคุณมีทิฐิมานะหรืออยากเอาชนะกันตรงเนี้ย ก็น่าจะยังมีคนเป็นแบบนั้นอยู่อะนะคะอยากจะเอาชนะเธออยากเอาชนะหัวใจเธอหรือว่า แบบมีทิฐิอ่ะมันมีพลังงานในเชิงแบบมีทิฐินะคะก็อาจจะยังได้เห็นนะคะว่าพวกคุณก็อาจจะยังมีกันอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะมีทิฐิมานะนะคะ ต่อกันอะไรเงี้ย นะคะ เนาะก็เลยเอาเป็นว่าถ้าพวกคุณนะคะมีเรื่องงานเรื่องเงินผลประโยชน์ร่วมกันเอามองว่ายังไงยังไงสร้างความสัมพันธ์เนี้ยยังดำเนินไปนะคะยัง support นะคะ อุดหนุนสนับสนุนเจ๊ดันป่าดันอะไรกันไปอยู่นะแต่ถ้ามันไม่ได้มีความข้องเกี่ยวอะไรแต่อย่างใดเลยเนี่ยนะมันก็แค่แบบ รอดูไปอ่ะความสัมพันธ์นี้รอดูไปแล้วก็อยากเอาชนะกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไหนดูซิว่าไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะแล้วปักแรกกันยา 2025 เขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณบ้างเนี่ย เขาจะทำยังไงกับดิน Six of Pentacles Five of Pentacles Knight of Wands The Hermit Ten of Swords นะคะใต้สำรับ The Empress มีไพ่ชาวพฤษภนะคะ ชาวกันนะคะ ปักแรกกันยาเขาจะทำยังไง สถานการณ์เนี้ย ถ้าเกิดเขามีแฟนแล้วนะ ออมมีความรู้สึกว่าเป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะ ถ้าเขามีแฟนของเขาแล้วนะเขาอาจจะจำเป็นต้องให้ เหมือนกับจบความสัมพันธ์นี้เพื่อเลือกแฟนหรือเปล่า เลือกแฟนหรือว่าเลือกคุณแม่อะ นะคะหรือว่าเขาจะ take action ความสัมพันธ์เนี้ยในเชิงแบบเป็นแค่เจ้านาย อะไรเงี้ย เราเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องกันเท่านั้นนะสมมตินะ หรือว่าเราก็เป็นแบบปฏิสัมพันธ์กันเป็นแค่เจดันกับป่าดันกันก็พอนะอะไรอย่างเงี้ย ซุ่มๆอะไรเงี้ยมันมี10ดาบด้วยไงเดี๋ยวขอดู10ดาบก่อน เขาจะ ไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะปักแรกกันยาเขาจะทำยังไงขอขยาย10ดาบ10ดาบ10ถ้วย เคสแรกก่อนนะถ้าคุณกับเขาเนี่ยเป็นตัวจริงซึ่งกันและกันแต่ตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาไม่มีทางเลือกออมมองว่าเขาจะพยายามแบบเอ้ยประคับประคองอ่ะ ให้ยังเป็นครอบครัวกันให้ได้มากที่สุดอ่ะ นะคะ แม้ว่ามันสถานการณ์มันจะ อาจจะดูกอบกู้ลำบากหน่อยอะไรเงี้ยแต่ออมมองว่าเขาไม่มีทางเลือกเขาต้องพยายามรักษา ความเป็นครอบครัวเอาไว้นะ อาจจะต้องแบบมาหาข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันที่จะเยียวยาสถานการณ์นะคะอาจจะต้องคุณต้องให้ความร่วมมือด้วยอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ เนาะ อาจจะไม่มีทางเลือก ก็พยายามรักษามิตรภาพไว้นะคะ ถ้าเป็นตัวจริงซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเขามีแฟนตัวจริงของเขาอยู่ เขามีพ่อแม่มีครอบครัวมีธุรกิจกงสีอยู่อะไรเงี้ยที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นความแน่นแฟ้นที่สำคัญกับเขาอะ ออมมองว่า เขาต้องรักษาทางนั้นไว้นะรักษา ทางหลักทางใหญ่ทางอันนั้นไว้อะ แล้วกับคุณมันไม่สามารถไงบางทีแบบสมมตินะเขาจำเป็นต้องบล็อกคุณเขาจำเป็นต้อง คุยน้อยไม่ติดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อที่จะรักษาทางหลักทางใหญ่เอาไว้ หรือถ้าคุณกับเขาอ่ะเป็นสมมตินะเป็นคนในสังคมรอบข้างเดียวกันเช่นร่วมงานร่วมเรียนอะไรกันเอามาว่าเขาก็จะกักกักคุณไว้ในความสัมพันธ์เนี่ยแหละนะกักกักกันไว้แบบ ก็ยังดูเหมือนกับจะรักษาไว้แบบยังดูจะสนิทอะไรอย่างเงี้ย แต่สองดาบคือมันไม่ได้ให้สถานะหรือมันไม่ได้มีมันไม่ได้เป็นอะไรกันไง เขาจะทำอย่างไรกับดิน เขาจะทำอย่างไรกับดิน นะคะ เคสที่เห็นโดดเด่นนะในกรณีถ้าเกิดสมมตินะพวกคุณเนี่ย มีความสำคัญในเชิงเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นแฟนเก่า หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย เอามาว่าเป็นไปได้ว่าเขาจะกักกักไว้เนี่ยแหละนะก็กักกักนะคะถ้าพวกคุณทำงานเรียนด้วยกันอะไรด้วยกันเป็นแฟนเก่ากันอาจจะแบบเอ้ยกักกักกันไปนะคะกักกักกันไป เคสที่บล็อกปิดกั้นมันก็มีโอกาส แต่เคสบล็อกปิดกั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อหนึ่งเขาห่วงภาพลักษณ์ทางสังคมของเขามากๆนะคะหรือว่าต้องรักษาหรือ save ครอบครัวเขา สังคมใหญ่ๆอะไรของเขาบางอย่างอะถ้าเคสนั้นนะบางทีเขาแบบ เฮ้ยมันไม่ได้มันต้องบล็อกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมนะถามว่าเขาจะทำยังไงกับดินเอามองว่าเขาน่าจะ ให้คุณเป็นคนพิเศษในลักษณะแบบ ซุ่มๆอะเนาะให้คุณเป็นคนพิเศษแบบซุ่มๆกัน เจ๊ดันป่าดันเจ้านายลูกน้อง เป็นคนพิเศษที่เหมือนกับไม่ได้มีสถานะอะไรอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันก็คือเขาก็ยังให้คุณน่ะเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกหรือว่าแบบเป็นแฟนอยู่แหละแต่แบบมัน ไปไปมามาเนาะ <laughs> ต้องใช้คำว่าอย่างนี้มันดูไปไปมามานะ ไปไปมามา เหมือนแบบ ถ้าเป็นแฟนตัวจริงก็ไปไปมามาเหมือนไม่มีสถานะอะไรเงี้ย นะคะประคับประคองแบบไปไปมามา ดูความรู้สึกเขาสิ แล้วไม่ชัดเจนธาตุดินแล้วเขารู้สึกยังไงกับดินบ้าง เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ ในเคสที่เขารู้ว่าชาวธาตุดินมีคนใหม่นะสมมติเขารู้ว่าชาวธาตุดินมีคนอื่นมีคนใหม่บางทีเขาก็อาจจะรู้แล้วก็เจ็บเหมือนกันอะไรเงี้ยในบางทีเขาก็รู้สึกหึงหวงก็ได้นะหึงหวงเจ็บเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ากรณีคุณกับเขาถ้ากรณีชาวธาตุดินไม่ได้มีคนใหม่นะคะแล้วเขาไม่ได้ไปรับรู้อะไรทั้งนั้นนะคือคุณไม่ได้มีใครอะไรเงี้ย ถามว่าเขารู้สึกยังไง เอามองว่าคุณเป็นโอกาสงามๆเนอะเป็นโอกาสงามๆที่เข้ามาแล้วเขาเหมือนกับ ค่อนข้างอยากคุยอยากพูด นะคะรู้สึกแบบ แต่มันก็มีความหึงหวงอันนี้แน่ๆแล้วล่ะนะคะมีความหึงหวงด้วยมีความแบบ อยากพูดอยากคุย แต่เขาก็ รู้สึกไม่ดีด้วยอ่ะ เขารู้สึกไม่ดีหรืองอนหรือมันมีเรื่องดราม่าอ๋อในบางเคสเป็นการห่วงเรื่องภาพลักษณ์ก็ได้เนาะ ห่วงเรื่องภาพลักษณ์แคร์ขี้ปากชาวบ้านนะหรือเขาก็งอน มีดราม่ารู้สึกแบบดราม่ารู้สึกงอนอะไรคุณหรือเปล่านะ เนี่ยแต่มันผูกพันกับคุณเนาะ เนี่ยเป็น connection ดีๆที่เขาแบบ ผูกพันอะ ความรู้สึกของเขาคือคุณเป็นคนสนิทเป็นคนที่เขาผูกพันเนาะ มากๆเลยนะ เนี่ยแล้วก็เสียใจเสียดายนะคะ เป็น connection ดีๆเป็นโอกาสดีๆ ที่ผูกพัน เป็นคนสนิท นะคะ ที่เขา เสียดายเสียใจ นะอาจจะคิดถึงเสียดายมิตรภาพดีๆนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงกับดิน เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาต้องอยากรักษามิตรภาพนี้ไว้อะนะ คุณเป็นเพื่อนที่ดีเหรออ่ะคุณเป็นมิตรภาพดีๆ นะคะ เสียใจเสียดายแสดงว่าสามดาบมันคงเป็นความเจ็บที่เขางอนอะไรบางอย่างนะ งอนหรือว่าเรื่องดราม่า เรื่องเสียภาพลักษณ์ภาพพจน์อะไรก็แล้วแต่ นะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกแบบ ทั้งผูกพันด้วยแล้วก็ทั้งเจ็บด้วยอะไรเงี้ยนะทั้งรักทั้งเจ็บทั้งผูกพันทั้ง รู้สึกไม่ดีนะคะ แล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะไม่ชัดเจนธาตุดินทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ ทิศทางแนวโน้มในอนาคต มีไพ่พิจิกนะคะ ก็อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบจับกันไว้แบบเสียดายอยู่ไงเนี่ยมีคนเสียดายสมมุติถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะ เนี่ยความเป็นแฟนความเป็นครอบครัวหรือการมีลูกก็ได้นะมันทำให้รู้สึกเสียดายเนาะ ก็เลยอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากปล่อยไปสมมตินะคะยังไม่อยากปล่อยไปยังอยากให้อยู่ก่อนเสียใจเสียดาย หรือถ้าพวกคุณเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันนะคะหรือว่ามีอะไรบางอย่างปฏิสัมพันธ์กันแล้วมันต้องรับผิดชอบอะไรกันไปอย่างเงี้ยมันก็ยังต้องข้องเกี่ยวด้วยเรื่องเหล่านั้นแล้วแต่มันเย็นชากันหรือเปล่าไง มันแค่ปฏิสัมพันธ์กันด้วยเรื่องที่ต้องรับผิดชอบกันเหล่านั้นแต่แบบ มันดูเย็นชาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ ยังมีความเครียดอยู่นะ มันมีความเครียดแฝงอยู่เป็น แบบยังเสียใจเสียดายกันอยู่อ่ะ ทิศทางแนวโน้มก็เลยอาจจะยังเนี่ย เด็กเหรียญอาจจะยังจับ ยึดจับกันไว้แบบหลวมๆนะคะ อย่างน้อยๆก็ยังได้มีกันและกันอยู่แล้ววะอะไรเงี้ยสมมตินะ แต่มัน The Death อะเนาะมันเลิกลาหย่าร้างมันเย็นชาจืดชืด มันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงสักทีอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมมันไม่เปลี่ยนแปลงสักที งั้นก็เอาแค่นี้ก็ยังดีงั้นก็อยู่ไปแค่นี้แล้ววะอะไรเงี้ยนะส่งนั้นน่ะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ ในบางเคสทำอะไรไม่ได้ก็ต้องไปกันแบบเป็นโลกใบที่สองเป็นโลกสองใบอะไรอย่างเงี้ย จะให้เลือกก็ ลำบากอะไรเงี้ยนะสมมติถ้าเกิดอยากจะให้เลือกก็มันก็ลำบากมันเหมือนมันอึดอัดคับข้องใจไปหมด นะคะ มันเหมือนมันอึดอัดมันคับข้องใจไปหมด อาจจะแบบเป็นโลกสองใบกันไปตัดสินใจอะไรไม่ได้เลือกอะไรไม่ได้นะคะ อันนี้ในเคสที่แบบในอนาคตสมมุติถ้าเกิดจะมีการบล็อกปิดกั้นกันเกิดขึ้นนะอันนี้พูดก่อนนะในอนาคตถ้าเกิดมันจะมีขึ้นมาเนี่ยการบล็อกปิดกั้นปิดใจเนี่ยเอามองว่าพวกคุณจะ ต้องใช้คำว่าโคตรคิดถึงกันเลยนะคะมันจะแบบโหย ตามสืบตามส่องนะคะ คิดถึงมากๆอะไรเงี้ยคอยจ้องจับผิดอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยนะ ดูข้อความสิ ไม่ชัดเจนธาตุดินแล้วเขามีอะไรอยากบอกคุณ ปักแรกสิงหาเขาอยากจะบอกดินว่า เขาบอกเขาต้องการการยอมรับ จากคุณน่ะ อยากจะมั่นใจว่าคุณยอมรับเขาได้ในบางเรื่องบางราวนะ แล้วเขาก็มองหา ของขวัญของฝากจากคุณนะคะมันอาจจะมีเรื่องราวที่เขาอยากให้มีการเซอร์ไพรส์อะไรบ้างอะไรเงี้ย การเซอร์ไพรส์ของขวัญของฝาก เขาคิดถึงคุณคิดถึงอ้อมกอดของคุณด้วยนะคะอาจจะคิดถึงนะ ค่อนข้างคิดถึงมากแล้วเขาก็กลัวว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอะเวลาที่เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเขารู้สึกว่ามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ต้องการที่จะแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะได้มีการมาแชร์ทำอะไรด้วยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะหมูกระทะปิ้งย่างหรือว่าได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ แต่เราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันไปถ้าคุณยอมรับเขาไม่ได้อะนะ ถ้าคุณไม่สามารถให้ความมั่นใจเขาอะว่าคุณจะยอมรับเขาได้ในบางเรื่องบางอย่างเราอาจจะต้องปล่อยกันไปก็ได้เนาะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาบอกเขาเสียใจที่ต้องโกหกคุณด้วยนะคะ เอาไม่รู้ว่าเขาเคยโกหกอะไรคุณนะคะ เขาบอกว่าการตามหาความจริงทำให้เขาอึดอัดมากเลยนะเช่นเขาอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับคุณคุณไปพยายาม อยากรู้ความจริงอะไรเกี่ยวกับเขาเขาบอกว่าอึดอัดนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งใดกระทำก็ตามนะคะ แต่ มันก็คิดถึงคุณอยู่อะนะ เขาบอกเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยเนี่ย นะตรงมากแล้วก็กลัวด้วยว่าเวลาผ่านไปผ่านไปมันจะเปลี่ยนแปลงนะความสัมพันธ์ เขาอยากจะสัมผัสช่วงเวลานั้นอีกครั้งจังแรงดึงดูดเยอะมากนะคะ ทั้งโหยหาคิดถึงเขาบอกเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งด้วยนะคะ บางทีอ่ะ การที่เขาได้คิดถึงว่าแบบจะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเนี่ยทำให้เขาเสียความเป็นตัวเองก็ได้ไง บางทีแบบมันเป็นจินตนาการก็ได้เนาะว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นภาพว่าเราได้ทำอะไรร่วมกันช่วงเวลานั้นเนี่ยแบบเขาเสียความเป็นตัวตัวเองไปเลยแล้วเพราะว่าดูทรงในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันยากหรือว่าไปต่อกันแบบลำบากก็ได้นะคะเนาะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ28 สิงหาคม 2025 จะจุดแล้วนะคะยังไงก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย